สิงเอ๋ยสิงดงยืดอกยกองค์สิงดงตัวดีเป็นสิงในป่าหรือฝ่าเบีย
เป็นสิงในป่าหรือฝ่าเบีย
เป็นสิงในป่าหรือฝ่าเบีย เจอสิงตัวเมียวินาเสียแล้วสิ
เออ
เฮ้ย ไอ้ลำตัดบ้านพ่อมีฮื้อด้วยอะ
วันนี้จะต้องรองตอนไปเสียที่กรลำตัดด่าไอเฮียเสียชาติแล่เนื้อไปผัดชูชีถ้าหมดปัญญาบอกแย่ให้มาเรียกแม่กราบมอสวัสดีครับกราบคอกราบตรงฝ่าหม้อเส้นหมี่จะจับหัวสวายซุกอีตรงกระปุกหม้อแปง
ไอ้ยะ
เสียให้สลดหมดแรงสูญสิ้นแสงศักดิ์ศรีจะจับหัวมันขัดยัดวางคาเออเออ
โอ้
เสียให้หนังหน้ามึงเน่า
อะไรยะ
แล้วจับหัวขัดยัดเข่าอีตรงบ่อเป้าจาระบีเปโพ
เป๊กพอสิงเอ่ยสิงดงละยืดอกยกองสิงดงตัวด
สิงดงยืดอกยกองสิงดงตัวดี
ี
เป็นสิงในป่าหรือฝ่าเบียเป็นสิงในป่าหรือฝ่าเบีย
เป็นสิงในป่าหรือฝ่าเพีย
เจอสิงตัวเมียวินาเสียแล้วสิ
นี่ เจอลำตัดเท่าแล้ว
ขนาดนี้เชียวไงเนี่ย สวายเป็นหลานชายอาแสวง
ทำไม
อาแสวงไม่เคยยอมใคร
อืม
ขนาดแก้วตายาใจยังกระเด็นกระดอนนอนหงายท้องเสียท่า
อืม อืม
ถ้าสวายแพ้บรรเย็นก็จะอายถึงอาสิงห์แสวงชัย
แล้วไง
ใครอยากให้สวายลองน้ำตัดแก้กลับบรรเย็นบ้างขอเสียงปรบมือให้สวายหน่อยเร็ว
โอ้โหเสียงดังเสียงดังเออเอาละ
เออ เดี๋ยวเอาไว้เลือกตั้งสมัยหน้าจะต่อน้ำประปาให้ทุกบ้าน
ทำไม
เออใจถึงพึ่งได้
เชียร์กันดีนักจำไว้เลยนะ
เก่งจังดังจริงเจอเสือผู้หญิง เยอะยิงยวนยิง เก่งจังดังจริงและเจอเสือผู้หญิงเยอะยิงยวนยี ด่าชาติชาติชาติผู้ชาย
เอ้าดาชาชาติชาติผู้ชาย
ประเดี๋ยวกูงาบจับงาย และทิ่มเสียด้วยปลายหัวปลี
ดีนะเราทัน ไอ้ มึงนี่เนาะ
ไม่ยกย่อยอเยดูลิเกนะมวลญาติแถมยังมีลำตัดบานเย็น
ค่ะ
ไอ้วายรวมด้วยสวยเด่นเพราะคืนนี้แล้วก็เน้นฉากนี้
ค่ะ
ลิเกทั่วเมืองไทยเชียงใหม่ที่กรุงเทพผมต่อให้ในเทปโทรทัศน์
ทำไม อืม
คนยังสวายแสวงไม่มีใครแย่งประวัติเขาลุยมาได้ถนัดทนีหนุ่มๆข้างในใครวะแน่ไอ้วายก็ยังไม่แก่ไม่กลัว
ทำไม อืม ทำไม เหรอ
อ่า
หดหดเหี่ยวเหี่ยวเดี๋ยวเดียวทูลหัว
อืม
พอมีเมียไปเลยทั่วทุกที่
อ๋อเหรอ
อุบะ
คืนนี้มาเจออีสิงสมิงสาวมามาร้องเกินกล่าวประกาศมาด่าผมมาเฮียเสียชาติจะแหละเนื้อเอาไปผัดชูชี
ถูกต้อง
ถ้าหมดปัญญาบอกแย่ให้ไอ้วายเรียกแม่กราบหมอ
ทำไม
ถ้าจะให้กราบอีแก้วกราบเรียละกอ จะกราบให้ตรงกลางวางหม้อฟาลมี จะจับหัวกูขัดยัดวางคาเสื้อให้หนางหน้ากูเน่า
เออ
โดนหัวนอกหัวในมันจะหนาวมึงจะสะเทือนถึงหัวเน่านะอีนี่จะจับหัวกูขาดยัดวางคางเออเออเออ
กูไม่กลัว เดี๋ยวถ้าเป็นลมนะถ้าตบให้หัวทิ่มเลยคอยดูอ่ะ
หอบเลยข้างในเตรียมยาดมยาหม่องไว้ด้วย
ไอ้วายซึ่งไม่ผวาหวั่นไหว
ยังไหว
ถ้ามึงไม่กลัวหัวเท่ากับบอกไฟกูจะยัดมึงให้ฟรีฟรีเป๊ะพอ
อาสิงเอ้ยสิงดง
เก่งจังดังจริง
กลับไปเลยนะไอ้หน้าด้าน
เจอเสือผู้หญิงและเย่อหญิงยวนยีด่าชาชาติชาติผู้ชาย
เอาด่าชาชาติชาติผู้ชาย
กูปรับไม่กลับไปมึงก็ตายซะอีเมียอัปรี
ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วย
บังคับ